สวัสดีครับ ผมเต้ดีเจเต้จากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับ เราจะมาอัปเดตกันในโค้งสุดท้ายแล้วนะฮะกับขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะเกิดขึ้นอีกแค่ไม่กี่วันนี้เองนะครับ อัปเดตกันหน่อยนะฮะสิบ ศิลปินสำหรับในตอนนี้ที่คะแนนเขาแบบหืมผมละแอบตื่นเต้นแทนเหลือเกินนะครับ อันดับที่หนึ่งสำหรับในตอนนี้นะคุณนะไรอันกาดบัณฑิตครับ อันดับที่สองอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง อันดับที่สามลีโออาทิตย์ครับ อันดับที่สี่นันอนันต์ห้าซีแกรมโตเกียวมิวสิกหกพี่ต่ายอรไทยเจ็ดพี่มนแคนแก่นคูณครับแปดตั๊กแตนชลดาเก้าแอนอรดี และสิบนุกชนะดลนะครับ สามารถที่จะโหวตกันได้กับขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้เป็นวันสุดท้ายกันแล้วนะครับ มีคะแนนเท่าไหร่ใส่กันเข้าไปนะครับในแอปพลิเคชันของเรา หรือจะเป็นผ่านทาง SMS พิมพ์ L ตามด้วยรหัสของศิลปิน ส่งมาที่ สี่สองสอง หนึ่งเก้าสี่ห้า รีบกันหน่อยครับ เพราะว่าอีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้น คุณก็จะได้รู้แล้วว่าใครที่จะได้เป็นขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กในปี สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้ไปครอง ตื่นเต้นแทนจังเลย สู้ๆครับ